มารีวิวอาหารไทยกันเถอะวันนี้ซื้ออาหารไทยนะคะ อาหารไทยก็มีลูกชิ้นนี่นะคะ ลูกชิ้นเป็นลูกชิ้นแดงกับลูกชิ้นขาว ลูกชิ้นยืนกิน น้องลิซ่ายืนกินนะคะ 35 ดอล 35 ดอลนะคะ ต่อไปปลาค่ะ ปลาส้มค่ะ ไข่เต็มท้อง 55 ดอลก็คูณ 23 นะคะ ต่อไปก็ปลาส้มทอดสำเร็จ 19 ดอลนะคะ chili flake ปลาส้มทอดสำเร็จ 19 ดอลต่อไปไส้กรอก ไส้กรอกอีสานนะคะ ไส้กรอกอีสานแบบตุ้มๆ เนี่ยค่ะ 25 ดอลคอหมูย่างนะคะ คอหมูย่าง 30 ดอลพริกทอด พริกทอดนะคะ เนี่ยค่ะ พริกทอด 9 ดอลนางเอกของงานทุเรียน แพ็คละ 39 2 แพ็ค 78 ทั้งหมดนี้ก็คือ 251 ถ้าคุณเป็นเงินไทยก็ 5,773 บาทนะคะ นี่คือ 5,000 5,000 5,000 5,000 5,773 บาทไทยค่ะ กินเงินไม่ได้นะคะ อยากก็ต้องกิน ทุเรียน ทุเรียนสองแพ็ค 78อ้าวมารีวิวกันนะจ๊ะ รีวิวให้เพื่อนๆดู อยากกินต้องได้กินอาหารไทย อาหารไทยค่ะปลาส้มปลาส้มแม่ไข่ ไปละจ้า ขออนุญาต กินทุเรียนก่อนนะคะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย ใหญ่มาก สองกล่อง จัดไปทำงานหนัก กินให้อิ่ม เดี๋ยวเอามีดมาผ่าให้ดู สยามฟรุตดูเรียน ก็โออยู่นะคะ โออยู่เมล็ดแก่ จัดไปค่ะ แซ่บสำหรับคนที่มัก คนที่ไม่ชอบก็เหม็น เหมือนปลาร้าคนไม่กินก็บอกว่าเหม็น ทุเรียนก็เหมือนกัน ไปละ หวานอร่อย ชื่นใจ